เราอยู่กับวงการกอล์ฟมานานนะครับผมว่าไม่ต่ำกว่า 40 ปีนะครับตั้งแต่ direction ของคุณสันติ ภิรมย์ภักดีเรื่อยมานะครับที่เราสนับสนุนทั้งทางนักกีฬากอล์ฟนะครับตั้งแต่เยาวชนทีมชาติถึงนักกีฬาอาชีพนะครับสร้าง generation ของนักกอล์ฟเนี่ยรุ่นสู่รุ่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับรวมถึงรายการแข่งขันกอล์ฟในประเทศไทยนะครับเราก็ support วงการอย่างต่อเนื่องสร้างนักกีฬาไทยก้าวสู่ระดับโลกมากมายนะครับไม่ว่าเป็นโปรช้างนะครับโปรประหยัดมากแสงต่างๆนานานะครับทีนี้เนี่ยมาถึง ในยุคสมัยนี้เนี่ยถ้าเกิดทุกท่านทราบดีเนี่ยรายการ ดิ โอเพ่น เนี่ยถือเป็นรายการกอล์ฟเมเจอร์ที่เก่าแก่ที่สุด ของโลกนะครับมีประวัติศาสตร์มายาวนานปีนี้ก็เข้าสู่ปีที่ 153 แล้วนะครับทีนี้ทางสิงห์ในเมื่อเราอยู่กับวงการกอล์ฟมาตั้งแต่อดีตเนี่ยในปัจจุบันเรามองว่า รายการไหนที่เรามองว่าควรจะก้าวเข้าไปสปอนเซอร์มันก็คงไม่พ้นรายการ ดิ โอเพ่น ที่เป็นรายการที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับด้วยความที่ branding ดิ โอเพ่น เป็นรายการกอล์ฟที่ถือว่าดังที่สุดเก่าแก่ที่สุดทางสิงห์เองเราก็เป็นแบรนด์ที่เรามองในเรื่องของ global partnership global sport sponsorship ที่เราสปอนเซอร์มาตลอดเราเลยมองว่าจุดนี้เนี่ยการที่แบรนด์สิงห์ไปอยู่กับ ดิ โอเพ่น ถือว่าเหมาะสมที่สุดแล้วก็จะช่วยพัฒนาวงการกอล์ฟนะครับทั้งในเรื่องของนักกีฬาก็ดีหรือแม้แต่ในเรื่องของแคมเปญที่เราจะมีให้กับคนไทยที่ได้รับประสบการณ์ตรงนี้ได้มีมากขึ้นในปีนี้นะครับแคมเปญเนี่ยเราถือทำเป็นปีที่2นะครับปีที่แล้วเนี่ยเราได้ลอง trial ในการทำ virtual golf นะครับ virtual golf เราสามารถจำลองสนามแข่งจริง ของ The Open มาอยู่ในเกมนี้ได้ทั้งหมดนะครับ ตีได้ feeling เหมือนเราตีสนามจริง ๆ มีภาพให้เห็นจริงนะครับ มีช็อตในการตีทุกอย่างได้เหมือนจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจำลองแบบนี้เนี่ยมันให้ประสบการณ์มากกว่าการที่เรามาตี driving range ธรรมดาทั่วไปนะครับ ได้เห็นภาพจริง ได้เห็นภาพของสนามจริงทั้งหมด พอทุกคนได้มาสัมผัสประสบการณ์นี้เราก็เลยต้องการทำให้ทุกคนเห็นภาพว่าสิ่งที่คุณสัมผัสณวันนี้เนี่ยเมื่อถึงเวลาจริงๆที่คุณได้เป็นผู้ชนะ คุณก็จะได้ไปสัมผัสสนามจริงๆ ซึ่งปีนี้มันจะไปแข่งที่ Royal Portrush ที่ไอร์แลนด์เหนือนะครับ ก็จะได้สามารถไปสัมผัสประสบการณ์จริง ได้เดินดูนักกอล์ฟจริง ๆ ระดับเมเจอร์ที่เขาได้แข่งอยู่นะครับ ซึ่งจากปีที่แล้วเนี่ยเราทำประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง ปีนี้เราเลยมองว่าอยากให้ได้พี่ๆเนี่ยช่วยในการประชาสัมพันธ์แคมเปญนี้ให้นักกอล์ฟที่เป็นคนไทยทั้งหมดนะครับได้รับทราบแคมเปญนี้แล้วก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆ เพื่อทางสิงห์ได้ให้โอกาสดีๆแบบนี้แล้วอยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกกันเยอะๆ